ทักทายครับอยู่กับผมโป้ยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number8 Snap นะครับวันนี้เรามาชวนแต่งรูปคนนะครับเป็นโทนแบบอมชมพูชมพูจ๋าๆเลยครับแล้วก็ออกแนวสดใสมากๆนะครับเป็นโทน clean clean เลยใครชอบก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันแต่งยังไงสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะครับเวลาที่มีคลิปมาใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับอ่ะวันนี้เราไปแต่งรูปคนโทนสดใสสุดๆกันเลยครับ Let's go ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์การแต่งรูปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาแต่งภาพคนกันอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น 2 คลิปติดกันนะครับวันนี้ภาพคนที่ผมจะมาทำนะครับ ผมจะทำเป็นโทนแบบว่าอมชมพูแล้วก็สดใสนะครับ เรียกว่าเป็นโทนที่สาวๆเนี่ยดูแล้วต้องชอบแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะคุมโทนแบบนี้ยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เรา Import ภาพเข้ามาในแอปพลิเคชัน Lightroom นะครับ หรือว่าโปรแกรม Lightroom นั่นเอง ใครใช้มือถือก็เป็นแอปนะครับ ใครใช้เป็นคอมพิวเตอร์ก็เป็นโปรแกรมนะครับ อย่าเรียกแอปบนคอมพิวเตอร์นะครับ บนคอมพิวเตอร์เรียกว่าโปรแกรมจะเข้าท่าก่อนนะครับ โอเค พอ Import ภาพเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้เราอยู่ที่หัวข้อ Develop นะครับ เราจะเริ่มจากค่อยๆ ปรับรายละเอียด detail ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับ ผมถ่ายมาค่อนข้างมืด ผมเริ่มจากการดึง exposure ขึ้นมาก่อนให้มันสว่างพอนะครับ ซึ่งถ้าของเพื่อนๆ ใครถ่ายมามันสว่างพอแล้วไม่ต้องดึงนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาต่อที่ contrast นะครับ จะลบค่า contrast นะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่ผมแต่งรูปคนนะครับ ผมจะลบค่า contrast ค่า texture ค่า clarity ลงนะครับ เพื่อต้องการให้ผิวของคนเนี่ยเรียบเนียนนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันละเอียดมากกว่านี้นะครับ ให้เราใช้เป็นพวกadjustment brush นะครับอะไรเงี้ยมาระบายเป็นส่วนๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยากนิดนึงนะครับ อันนี้เราปรับทีเดียวทั้งใบไปเลยดีกว่าครับ เสร็จแล้วนะครับ จุดสะท้อนค่อนข้างเยอะ ผมปรับไฮไลท์ลบมาทางซ้ายนิดนึงครับ แล้วก็จะดึงค่า shadow มาทางขวานะครับ ให้ดูสว่างขึ้นอีกหน่อยลบเงาออกไปอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของ white ตรงนี้คือสีขาวนะครับ ผมดึงมาทางขวาช่วยให้ภาพสว่างขึ้นได้อีกครับ แล้วก็ black นะครับ ดึงมาทางขวานิดนึง ลบจุดสีดำออกไป หรือว่าจะดึงมาทางซ้ายเพื่อเพิ่มจุดสีดำ ตรงนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบ skin tone ภาพแบบไหน ถ้าชอบสว่างทั้งใบนะครับ ก็ให้ดึงค่า black มาทางขวาได้เลยนะครับ ช่วยให้มันสว่างขึ้นนะครับ แต่ผมมาคิดๆแล้วใบนี้ผมจะดึงค่า black มาทางซ้ายนะครับ นิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มได้ภาพที่สดใสเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับ เรามาต่อในส่วนของนี้ครับ texture ครับ ผมจะทำการลบค่า texture นะครับ ลบไปสักประมาณ 20-30 นะครับ แล้วก็ลบในส่วนของค่า clarity นะครับ ลบ 20-30 เช่นกัน จะเห็นว่า detail เริ่มหายไปนะครับ ภาพก็เริ่มนวลขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า dehaze เนี่ย ตรงนี้ผมจะลบประมาณสัก 5 ละกันครับ อ่ะ ให้สว่างขึ้นหน่อยนะครับ มันเหมือนการเพิ่มหมอกควันเข้าไปในภาพนะครับ เพราะว่าตรงค่าเนี้ยมันคือหัวข้อลบหมอกควันใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมจะปรับในส่วนของ white balance นะครับ มาทางขวานิดนึงครับ ประมาณบวก10ครับ แล้วก็ saturation มาทางขวาประมาณบวก10 เช่นกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาดึงค่า temp นะครับ ค่า temp อยู่บนสุดนะครับ ดึงค่า temp มาทางซ้ายครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแบบสดใสนวลๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาต่อในหัวข้อนี้ครับ สีนะครับ color ผมจะมาในส่วนของ orange เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึงค่า hue นะครับมาทางซ้ายครับ แล้วก็ดึง saturation มาทางซ้ายครับนิดนึง ไม่เยอะนะครับ ตรงนี้ห้ามดึงเยอะเดี๋ยวหน้าจะซีดนะครับ แล้วก็ luminance เพิ่มมาทางขวานะครับ ให้ดูหน้าสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มประมาณสัก 20 ครับ อ่ะ พอละ แล้วก็เสร็จในหัวข้อสีส้มไปแล้วนะครับ ก็มาต่อในส่วนของสีแดงนิดนึงครับ ผมจะดึงค่า hue มาทางซ้ายนะครับ saturation มาทางซ้ายนะครับ luminance มาทางซ้ายเหมือนกันนิดนึงครับ ห้ามดึงเยอะนะครับ อ่ะ ดึงมาประมาณนี้นะครับ หัวข้อ mix สีตรงนี้ก็เอาแค่นี้พอครับ ผมจะมาต่อในส่วนของหัวข้อด้านล่างนะครับ ตรงหัวข้อ detail ผมจะมาทำการปรับค่า noise reduction นะครับ ตรงนี้ผมจะทำการลด noise เพื่อให้ภาพมันเรียบเนียนขึ้นมาอีกนะครับ ก็เปิดที่ประมาณ 40-50 ได้เลยครับ ก็จะเรียบเนียนกริบไปเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมจะมาปรับนะครับ ก็คือหัวข้อด้านล่าง temp นั่นเองครับ ก็คือ tint นะครับ TINT เจ้าตัวนี้นะครับ เราจะปรับมาทางขวานะครับ เพื่อให้ภาพมันอมชมพูนะครับ อ่ะ ประมาณบวก 30 กว่านะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็เป็นโทนแบบว่าสดใสชมพูจ๋าๆแบบ skin tone เนียนๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า before after เป็นไงครับ ภาพซ้ายคือ before นะครับ ภาพขวาคือ after นะครับ ใครปรับตามนี้รับรองว่าได้ภาพแบบนี้แน่นอนครับ ก็ออกแนวแบบว่าเรียบเนียนเรียบเนียนชมพูชมพู pink pink นะครับ skin ก็สวยๆ ผิวสวยนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เป็นการแต่งภาพคนโทนแบบว่าสดใสอมชมพูนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมโป้นไว้ Snap ไปก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาลงเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมโป้นไว้ Snap ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ